อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้ มากันที่โจ๊กมังกรฟ้า อร่อยสถานยุทธภพ เป็นแบรนด์เดลิเวอรี่น้องใหม่ของนารา ตอบโจทย์สำหรับผู้ที่รักชอบรับประทานโจ๊กที่ฮ่องกง โจ๊กแรกที่แนะนำโจ๊กลูกชิ้นหมูกวางตุ้ง ใช้หมูบวกกุ้ง ตบจนกระทั่งเด้ง โจ๊กอกเป็ดผัดซอสฮอยซินสำหรับคนรักเนื้อ คุณจะเลือกทานโจ๊กเนื้อสันหมักน้ำมันหอย หรือโจ๊กลูกชิ้นเนื้อกวางตุ้ง ทุกโจ๊กสามารถทานคู่กับปาท่องโก๋ได้แสนอร่อยเลิศ ตามคุณหรีดไปเลยครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้นะคะสำหรับผู้ที่ชอบรักการรับประทานโจ๊ก ชื่อว่าโจ๊กมังกรฟ้า เรามาพูดคุยกับผู้บริหารถึงสองท่านด้วยกัน คุณยูกิศรีกาญจนา สวัสดีค่ะยูกิจ๋า
สวัสดีค่ะ
และอีกท่านหนึ่งนะคะ คุณพิมพยับศรีกาญจนา น้องพิมพ์ขาสวัสดีนะจ๊ะ คอนเซปต์ของโจ๊กมังกรฟ้าคืออะไรจ๊ะ
โจ๊กมังกรฟ้าเนี่ยค่ะเอ่อเป็นแบรนด์ Delivery น้องใหม่นะคะ เราคิดว่าช่วงนี้คนไม่ได้ออกจากบ้าน คงจะคิดถึงการไปเที่ยวฮ่องกงแล้วก็คิดถึงโจ๊กฮ่องกงค่ะ เราก็เลยสร้างโจ๊กแบรนด์มังกรฟ้าขึ้นมา
ค่ะ แล้วโจ๊กมีอะไรมั่ง เรามาคุยกับคุณยูกิกันเลยค่ะ
โจ๊กของเรานะคะเราคัดสรรข้าวสามชนิดด้วยกันนะคะใส่หม้อตุ๋นจนข้าวเนี่ยเป็นเนื้อเดียวกัน
อืม
หน้าของโจ๊กของเราไฮไลท์นะคะลูกชิ้นหมูกวางตุ้งนะคะ
อืมค่ะ ค่ะ
เรานำเนื้อมาหั่นผสมกับกุ้งเราใส่ปลาแห้งปลาตาเดียวแล้วมาปั่นให้ละเอียดและใส่ไปในเนื้อหมูนะคะนอกเหนือจากลูกชิ้นหมูแล้วเราก็ยังมีลูกชิ้นเนื้อนะคะต่อไปนะคะโจ๊กอกเป็ดผัดซอสหอยซินค่ะ
ค่ะ ว้าว อืม
เนื้อเป็ดนุ่มฉ่ำแต่ไม่ยุ่ยนะคะ
อืม ค่ะ
พอมาหั่นเป็นลูกเต๋าแล้วผัดกับซอสหอยซินต่อไปนะคะโจ๊กไข่เยี่ยวม้าฮ่องกงกับลูกชิ้นหมูกวางตุ้งเราใช้ไข่เยี่ยวม้าฮ่องกงก็จะมีความนุ่มนวล
ค่ะ ค่ะ
ในการทานนะคะต่อไปนะคะก็จะเป็นโจ๊กรวมมิตรผัดพริกเกลือค่ะเราจะนำเต้าหู้คินุมาชุบแป้งข้าวโพดทอดให้กรอบก่อนนะคะผัดกับกระเทียมพริกกับไก่
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ใส่เต้าเจี้ยวฮ่องกงมีแปะก๊วยด้วยค่ะต่อไปก็โจ๊กเนื้อสันหมักน้ำมันหอยเนื้อสันจากออสเตรเลียก็หมักให้นุ่มเป็นสไตล์ฮ่องกงคนที่ไม่ทานเนื้อสัตว์เรามีโจ๊กเห็ดหอมผัดเต้าซี่มังสวิรัติให้ด้วยนะคะ
อืม และวันนี้หรีดต้องขอการันตีความอร่อยให้กับโจ๊กมังกรฟ้า อร่อยสถานยุทธภพเป็นอร่อยเลิศค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญสั่งได้ที่โจ๊กมังกรฟ้า ไลน์ at Sky Dragon Congee โทร ศูนย์ หก สอง หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ หก สาม แปด หก สอง เก้า ห้า สี่ สอง ได้เลยครับ ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาด ได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ โปรแรงอร่อยเลิศกับ เอ ไอ เอส
และช่วงนี้นะคะ อร่อยเลิศกับคุณหรีดและ เอ ไอ เอส ค่ะ จะมามอบสิทธิพิเศษเลยนะคะ ทางโจ๊กมังกรฟ้า มีสิทธิพิเศษอะไรให้กับคุณลูกค้า เอ เอส คะ
ค่ะสำหรับลูกค้า เอ ไอ เอส นะคะ ซื้อครบ ห้าร้อย บาทค่ะ รับฟรีปาท่องโก๋ยัดไส้หมูมูลค่า หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทค่ะ ตั้งแต่วันนี้นะคะถึง สามสิบเอ็ด มีนาปีหน้าเลยค่ะ
อร่อยสถานยุทธภพกันเลยนะคะ กลับมาพบกันใหม่ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที ช่อง สาม กด สามสิบสาม ลาไปก่อนสวัสดีนะคะ อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมจืออีติ้งย่าผิงฉัง สวัสดีค่ะ